เราเข้าใจ philosophy เข้าใจปรัชญาการออกแบบของ Bitcoin เราจะรู้ว่ามันเป็นเงินที่เอาอำนาจออกจากมือรัฐบาล รัฐบาลไหนที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับ Bitcoin ก็จะสูญเสียอำนาจรัฐ รัฐบาลไหนที่เพิกเฉยต่อ
ค่ะ
Bitcoin ก็จะสูญเสียอำนาจรัฐ แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลไหนที่เข้ามาเป็นมิตรกับ Bitcoin ก็จะสูญเสียอำนาจรัฐเช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะพูดว่ารัฐบาลจะยอมรับเนี่ยผมมองว่าเป็นคำที่เป็นไปได้ยากมากนะครับนอกเสียจากว่ารัฐบาลนั้นจะเป็นตัวแทนของประชาชน เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าสิ่งที่เรา
ค่ะ
expect ว่าจะเห็นตรงนี้เราผมไม่คาดว่าเราจะได้เห็นเร็ว แต่เราก็จะได้เห็นประเทศเล็กๆที่ ที่เสียเปรียบมาตลอดเนี่ยค่อยๆ adopt มากขึ้น นะครับ case study ที่เราพูดกันมา สามสี่ ปีก็มีอย่างเอลซัลวาดอร์ซึ่งได้เห็นความเจริญในประเทศมากขึ้นเรื่อยๆมาตลอด สามสี่ ปี ผู้คนเริ่มมีความหวังมากขึ้น ประเทศเหล่านี้เนี่ยนะฮะเมื่อกระโดดเข้ามาในเรียกว่า Bitcoin Standard ละกัน ก็คือมาตรฐานของเงินที่มันแข็งแกร่งเนี่ยสิ่งที่เขาจะพบคือว่ามันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ make sense ไอ้พวกกิจการปล้นชาติเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันจะเริ่มค่อยๆหายไปเมื่อเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาระบบการเงินที่มันต้องไปอ้างอิงทุกสิ่งทุกอย่างกับระบบของ Federal Reserve สิ่งที่เราจะเห็นคือประเทศอย่างเนี้ยนะฮะเขาก็จะเริ่มลืมตาอ้าปากได้ อาจจะใช้เวลา สิบ ปีฮะยี่สิบ ปี แต่พอถึงตอนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นผู้ผลิต แล้วผู้เมื่อเป็นเมื่อมีผู้ผลิตแล้วเนี่ยแล้วผู้ผลิตมีความต้องการไอ้เงินหน่วยตัวเนี้ยนะฮะมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะเห็น adoption แต่ว่าถ้าจะใช้เป็น back หลังสกุลเงินเลยเนี่ยนะฮะแล้วออกสกุลใหม่โดยมีตัวนี้ back เลย อันนี้คือการเปลี่ยนมาตรฐานการเงิน ซึ่งถ้าพูดถึงอันนั้นเนี่ยผมมองว่ายากมาก
ค่ะ
แม้กระทั่งเอลซัลวาดอร์ยังไม่ทำเลย อันนั้นเนี่ยมองข้ามช็อตไปเลยนะฮะยี่สิบสามสิบ ปี ถ้าอยากจะเห็นแบบนั้นนะครับอย่าเพิ่งหวังอะไรมาก
ทีนี้ถ้าเกิดว่าทางเยอรมันเองเขามองว่า Bitcoin เป็น asset อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มีมีโอกาสไหมคะที่แบบว่าเรียกว่าเอ่อเรียกว่าผู้ลงทุนรายใหญ่ในตลาดเนี้ยค่ะเขาจะเขาจะมองว่าใช้โอกาสนี้ในการที่จะใช้เอ่อทำเหมือนทางฝั่งเยอรมันแล้วก็โกยตรงนี้จากตลาดไปอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มีฮะมีซึ่งซึ่งเราดูเราดู Data on chain ได้นะครับเอ่อมันก็จะพอเห็นอยู่ว่ามันมีการซื้อ Bitcoin แล้วถอน Bitcoin ออกจาก Exchange มีอะไรเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่มักจะแปลว่าเป็นการซื้อเก็บเนี่ยนะฮะซึ่งช่วงเนี้ยอาจจะยอดการถอนออกจาก Exchange จริงๆมันมันไม่ได้กระโดดเท่าไหร่แต่มันก็มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆ แล้วถ้าเราไปดูพวก Twitter Account อย่าง Whale Watcher อย่างอะไรพวกนี้เราจะเห็นว่ามันมีการซื้อก้อนใหญ่นะครับเข้ามาในช่วงในช่วงวันสองวันเนี่ยเยอะพอสมควรเลย อย่างที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ Meta Planet เองเนี่ยก็เป็นบริษัทในญี่ปุ่นที่เมื่อวานนี้เองก็เพิ่งกดซื้อไปอีกหลาย จำไม่ได้ยอดเท่าไหร่ แต่ก็ก็ก็เยอะพอสมควร นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะทีนี้อ่าในเมื่อเราพูดถึงเรื่องของเยอรมันแล้วอยากรู้ว่าในในภาพรวมเนี่ยค่ะในมุมมองของอาจารย์อาจารย์มองว่าจะมีโอกาสไหมคะที่ในแต่ละประเทศหรือว่าประเทศอื่นๆเนี่ยเขาจะมองว่า Bitcoin เองอาจจะมีโอกาสมาเป็นหนึ่งในเงินสำรองหรือว่าอะไรแบบนี้แล้วมองเห็นคุณค่าของ Bitcoin มากขึ้นเนี่ยค่ะ
อืมผมว่ามันไม่จำเป็นต้อง leverage จากเหตุการณ์นี้ นะฮะ คือคือสิ่งสิ่งที่พูดตรงนี้มันเป็นสิ่งมันเป็นสิ่งที่ค่อยๆเกิดขึ้นของมันเองช้าๆนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ expect ผมไม่ได้คาดว่ามันจะเกิดขึ้น ภายในแบบไม่กี่ปีนี้ด้วยซ้ำ นะครับอันนี้ต้องบอกว่ามันมันมีมันมีความขัดแย้งหลายอย่าง ของ Bitcoin กับรัฐบาล คือถ้าเราเข้าใจว่าเขาเราเราเข้าใจ philosophy เข้าใจปรัชญาการออกแบบของ Bitcoin เราจะรู้ว่ามันเป็นเงินที่เอาอำนาจออกจากมือรัฐบาล รัฐบาลไหนที่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับ Bitcoin ก็จะสูญเสียอำนาจรัฐ รัฐบาลไหนที่เพิกเฉยต่อ
ค่ะ
Bitcoin ก็จะสูญเสียอำนาจรัฐ แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลไหนที่เข้ามาเป็นมิตรกับ Bitcoin ก็จะสูญเสียอำนาจรัฐเช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะพูดว่ารัฐบาลจะยอมรับเนี่ยผมมองว่าเป็นคำที่เป็นไปได้ยากมากนะครับนอกเสียจากว่ารัฐบาลนั้นจะเป็นตัวแทนของประชาชน อันนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ แต่เราก็รู้ว่าในโลกนี้มันแทบจะไม่มี นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของพวกพ้องของพวกเขานะครับรัฐบาลและนักพิมพ์เงินทั้งหลายเนี่ยยากมากๆที่เขาจะยอมรับ Bitcoin เข้าไปอยู่ในสารระบบของเขา ทางเดียวที่จะยอมรับได้คือ จะต้องโดนบังคับให้รับจากการที่ถูกตัดออกจาก network ของการค้า อาจจะเป็นในระดับประชาชนในระดับยากๆที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าสิ่งที่เรา
ค่ะ
expect ว่าจะเห็นตรงนี้เราผมไม่คาดว่าเราจะได้เห็นเร็ว แต่เราก็จะได้เห็นประเทศเล็ก ๆ ที่ ที่เสียเปรียบมาตลอดเนี่ยค่อยๆ adopt มากขึ้น นะครับ case study ที่เราพูดกันมา สามสี่ ปีก็มีอย่างเอลซัลวาดอร์ซึ่งได้เห็นความเจริญในประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ มาตลอด สามสี่ ปี ผู้คนเริ่มมีความหวังมากขึ้นนะครับเราเริ่มเห็นอาร์เจนตินาเริ่มเปิดรับแนวคิดเรื่องของ สกุลเงินเสรีนะครับซึ่งก็จะทำให้ลดอำนาจของพวกองค์กรการเงินระหว่างประเทศอย่าง ไอ เอ็ม เอฟ อย่าง World Bank ลงไปในการควบคุมประเทศของเขานะครับ
ค่ะ
เราเห็นว่าเขาปราศจากเงินเฟ้อนะมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วตั้งแต่ประธานาธิบดีคนใหม่เข้าดำรงตำแหน่งนะครับซึ่งก็เป็นเป็นเรื่องที่น่ายินดีใช่ไหม ประเทศที่เจอปัญหาหนักๆพวกนี้ผมว่าอาจจะไม่ว่าจะเป็นการโดนบังคับด้วยสถานการณ์นะฮะหรือว่าเป็นการที่ว่าเขาไม่มีอะไรจะเสียมากนักเนี่ยเขาจะค่อยๆเลือกที่จะเข้ามาก่อน แต่ว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยนะฮะเมื่อกระโดดเข้ามาในเรียกว่า Bitcoin Standard ละกันก็คือมาตรฐานของเงินที่มันแข็งแกร่งเนี่ยสิ่งที่เขาจะพบคือว่า มันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันไม่ make sense หลายประเทศจำเป็นต้อง import พลังงานหรือ import อาหารทั้งๆที่ตัวเองมีความสามารถในการผลิตอาหารและพลังงานได้ นะฮะทั้งหมดนี้เนี่ยมันมาจากดีลที่ไม่ว่าจะมาเพื่อแลกกับเงินกู้จาก ไอ เอ็ม เอฟ จาก World Bank นะฮะกับเอ่อกับเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
การเซ็นสัญญานะฮะสนธิสัญญาปรับ restructure ภายในประเทศให้จำเป็นต้องให้สัมปทานกับต่างชาติในการขายสินค้าต่างๆในราคาถูกเราซื้อกลับแพงกลับมาคืนกลับมาใช้เองในราคาแพงๆแล้วเอากำไรไปให้ชาวต่างชาติ ไอ้พวกกิจการปล้นชาติเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันจะเริ่มค่อยๆหายไปเมื่อเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาระบบการเงินที่มันต้องไปอ้างอิงทุกสิ่งทุกอย่างกับระบบของ Federal Reserve
อืมค่ะ
ใช่ไหมสิ่งที่เราจะเห็นคือประเทศอย่างเนี้ยนะฮะเขาก็จะเริ่มลืมตาอ้าปากได้ อาจจะใช้เวลา สิบ ปีฮะยี่สิบ ปี แต่พอถึงตอนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นผู้ผลิต แล้วผู้เมื่อเป็นเมื่อมีผู้ผลิตแล้วเนี่ยแล้วผู้ผลิตมีความต้องการไอ้เงินหน่วยตัวเนี้ยนะฮะมันก็มีความเป็นไปได้ที่จะเห็น adoption ดังนั้นตอบยาวตอบวนมาก แต่ผมไม่ได้มองว่าแบบ ถ้ารัฐบาลเยอรมันประกาศว่าฉันจะใช้เป็นสินทรัพย์ในคลังนะฮะจะเป็นการยอมรับผมมองว่าไม่เกี่ยว มันอาจจะใช้คำว่าสินทรัพย์ในคลังมันมีหลายแบบ เข้าเรื่องสักทีโทษทีนะผมอ้อมผมอ้อมไปจากเยอรมันผมอ้อมไปเอลซัลวาดอร์ไปอาร์เจนตินาแล้วกลับมาใหม่นะฮะ
ค่ะ เพราะหนูชอบฟังค่ะอาจารย์
ก็
<chuckles>
<laughs> นะสินทรัพย์มันมีมันการมองว่ามองว่าเอามาใช้เป็นสินทรัพย์มีหลายแบบ ถ้าใครจำเคสของโดควอนนะครับกับ Luna Terra ได้จำได้ไหมว่าเขาเคยบอกว่าเขาจะเอา Bitcoin ไปใช้เป็น สินทรัพย์สำรอง นะเป็น collateral asset แล้วคนก็ดีใจกันหมดเลยว่าเนี่ยเราจะมี stable coin นะฮะที่นอกเหนือจากจะให้ yield ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีแล้วเนี่ยยังเป็น stable coin ที่ back ด้วย Bitcoin อีกนะ คือโคตรเจ๋งเลยนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็ออกมาเบรกคนที่กำลังตื่นเต้นกันอยู่ว่าสิ่งที่เขาทำเขาไม่ได้เรียกว่า back ด้วย Bitcoin นะการเอา Bitcoin ไปเป็น collateral เนี่ยคือการเอา Bitcoin ไปจับเป็นตัวประกันแค่นั้นเอง นะครับนี่คือกรณีเดียวกัน ถ้าประเทศบอกว่าจะเอามาเป็น collateral ยังไม่ได้แปลว่าเงินของเขาจะ back ด้วย Bitcoin ยังไม่ได้แปลว่าเศรษฐกิจของเขาจะตั้งอยู่บน Bitcoin แค่ว่าเขาจะมีสินทรัพย์อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งอาจจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้ถ้าเขาพิมพ์เงินเยอะๆ แล้วพอมูลค่าเพิ่มขึ้นเนี่ยแล้วเขาต้องการที่จะรักษาอัตราแลกเปลี่ยนเงินเขาให้ให้มันคงที่ขึ้น
ค่ะ
ถ้าอัตราแลกเปลี่ยนเงินของเขามันมีปัญหาอะไรนะครับเช่นอัตราการพิมพ์ของเขามันมันเยอะเกินไปจนมัน tip over scale แล้วมันทำให้เริ่มเกิด hyperinflation ขึ้นนะเพราะว่าคนก็เริ่มทิ้งเงินของเขามากขึ้น แล้วคนในประเทศก็เริ่มทิ้งเงินในประเทศแล้วซื้อเงินนอกประเทศจนมันเกิดเป็นคล้ายๆเป็น snowball effect ทำให้มูลค่าของเงินมันลดลงอย่างรวดเร็วเนี่ยนะแบบเดียวที่เกิดกับ Luna กับ
ค่ะ
Terra เนี่ยสิ่งที่เขาจะทำได้คือเขาจะมีสินทรัพย์ในคลังที่เขาเอามาขายเพื่อซื้อเงินตัวเองที่กำลังเสื่อมค่าได้ เป็นการปล้น ถ้ามองว่าสินทรัพย์ในคลังนั้นคือสินทรัพย์ของคนในประเทศชาติก็คือเป็นการเอาสินทรัพย์ของทุกคนในประเทศชาติไปเทขาย เพื่อมาซื้อเงินที่ตัวเองเสกขึ้นมาโดยไม่มีค่าอะไร เพื่อที่จะรักษาหน้าในเวทีตลาดโลกเท่านั้น นะฮะนี่คือการเอาสินทรัพย์ไปเป็นตัวประกัน อ่าผมมองว่านี่คือ step ที่หนึ่งยังดีกว่าไม่ทำยังดีกว่าไม่ทำเพราะอย่างน้อยแปลว่าเขาเห็นค่าในการเป็นสินทรัพย์
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้แปลว่าเขาจะ เขาจะเป็นมิตรหรือเข้ามาสู่มัน เพราะว่านี่คือวิธีนึงคุณจะสามารถใช้สินทรัพย์แบบนี้ได้ ทองคำถูกใช้แบบนี้มาตลอด นะฮะหลายประเทศมีการซื้อทองคำตลอดเวลา แต่ว่าทองคำไม่ได้ถูกใช้ในการหนุนหลังสกุลเงินหรือค่าเงินอีกต่อไปละ ทองคำตอนนี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือนะฮะในการที่จะใช้ เเขาเรียกว่าอะไร รักษาเสถียรภาพของอัตราแลกเปลี่ยน และอัตราแลกเปลี่ยนของสกุลเงินต่างๆ ในตลาดโลกก็ใช้วิธีการรักษาเสถียรภาพด้วยอัตราดอกเบี้ย issuance rate นะฮะและนโยบายทางการเงิน ซึ่งมันก็คือ algorithmic stablecoin นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยสิ่งในโลกคริปโตเนี่ยถ้าใครอยู่ตรงนี้เราจะสะท้อนให้เห็นถึงเศรษฐกิจโลกได้ชัดว่าสกุลเงินประจำชาติทุกประเทศมันคือ algorithmic stablecoin ระหว่างกันและกันนะฮะที่ peg มูลค่ากับเงิน
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์ นะครับแล้วแปลว่าทุกอันสามารถระเบิดได้ในลักษณะเดียวกัน
อืมค่ะก็คือหมายความว่าอาจจะมีส่วนที่อาจจะเอาไปใช้เป็นส่วนหนึ่งแต่อาจจะไม่ใช่สินทรัพย์หลักของแต่ละประเทศถูกไหมคะ
อืม อืม ใช่ใช่แต่ว่าถ้าจะใช้เป็น back หลังสกุลเงินเลยเนี่ยนะฮะแล้วออกสกุลใหม่โดยมีตัว back เลย อันนี้คือการเปลี่ยนมาตรฐานการเงิน ซึ่งถ้าพูดถึงอันนั้นเนี่ยผมมองว่ายากมาก
ค่ะ
แม้กระทั่งเอลซัลวาดอร์ยังไม่ทำเลย นะฮะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นเนี่ยมองข้ามช็อตไปเลยนะฮะยี่สิบสามสิบปี
อืมค่ะ
ถ้าอยากจะเห็นแบบนั้นนะครับอย่าเพิ่งหวังอะไรมาก เหมือนแจกกาวเนาะแต่ว่าเตือนให้ระวังนะฮะว่าทุกอย่างพวกนี้มันเป็นแค่ผมพูดจากโมเดลไหนโมเดลนั้นนะครับ อืม
ค่ะอาจารย์ ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่เราอาจจะได้ยินมาก่อนหน้านี้ก็คือว่าก่อนหน้านี้มีกลุ่มฝั่ง BRICS อะค่ะที่เขาจะสร้างสกุลเงินใหม่ขึ้นมานะคะมาสู้แข่งกับกับฝั่งดอลลาร์
อืม
อยากรู้ว่าอย่างอย่างบางทีเรามองเรามองว่า Bitcoin มันก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจแต่ทำไม ทำไมฝั่งเขาถึงมองว่าอุ๊ย Bitcoin อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็ไม่รู้เขาเนาะนะเราก็พอดีไม่ใช่ปูตินซะด้วย <laughs> แต่ว่า
ค่ะอยากฟังในมุมมองของอาจารย์ว่าแบบเขาน่าจะยังไง
อืมคือจริงๆหลายรัฐบาลในกลุ่ม BRICS ก็เคยมีการแสดงความสนใจ Bitcoin มาก่อนล่วงหน้านะฮะแล้วก็มีการศึกษา Bitcoin ด้วย นะครับ ไม่ว่ารัฐบาลจีนเองก็มีการตั้งหน่วยศึกษาวิจัย Bitcoin เลยตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ดเงี้ยนะฮะรัฐบาลรัสเซียเองก็มีการศึกษาการนำ Bitcoin ไปใช้ collateral แต่ว่าพอเราพูดถึงกลุ่ม BRICS เนี่ยนะกลุ่ม BRICS คืออะไรกลุ่มประเทศอย่างเช่นบราซิลอินเดียรัสเซียจีนอะไรพวกนี้ใช่ไหมนะฮะกลุ่มนี้คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มเศรษฐกิจที่เรียกว่า
ค่ะ
อาจจะไม่ได้เป็นมิตรกับสหรัฐมากนักแต่ก็อยู่ภายใต้คือโลกมันอยู่ภายใต้ระบบการเงินของสหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการค้าขายสินค้าระหว่างประเทศที่หลายอย่างมันต้อง settle ด้วยเงินดอลลาร์ นะครับการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศก็ต้อง settle ด้วยเงินดอลลาร์ทุกสิ่งทุกอย่างต้องวิ่งผ่านระบบธนาคารซึ่งไปขมวดรวมกันอยู่ในสหรัฐอเมริกาทำให้อเมริกามีอำนาจในการที่จะควบคุม flow ตรงนี้ ได้ เกินตัวแล้วกันนะครับแล้วเขาสามารถใช้อำนาจนี้ในการลงโทษประเทศที่เขาไม่เห็นด้วยในการกลั่นแกล้งประเทศที่เขาไม่อยากให้พัฒนาอะไรเงี้ยด้วยการทำ sanction ทำอะไรต่ออะไรซึ่งเราเห็นมาตลอดนะฮะประเทศอย่างคนคนอดอยากล้มตายกันในเวเนซุเอลาก็มาจากการพยายาม ที่มาจากการที่อเมริกาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่อย่างชาเวสทำนะฮะไม่ว่าเหตุผลใดๆก็ตามแต่ก็ไป sanction การค้าเขาประชาคนที่เจ็บคือประชาชนคนที่คนที่เจ็บไม่ใช่นักการเมืองที่เขาบอกว่าโกงแล้วฉันจะต้องลงโทษแต่คนที่เจ็บคือประชาชนนักการเมืองมันก็กินกันต่อแล้วมันก็ร่ำรวยอยู่ดี นะฮะแต่ว่า กลุ่ม BRICS เนี่ยก็คือกลุ่มที่เห็นว่าตรงนี้มันอันตรายต่ออธิปไตยเลยล่ะนะการที่ทุกสิ่งทุกอย่างการค้าการลืมตาอ้าปากมันต้องไปขึ้นกับเงินดอลลาร์ เขามีการคิดว่าเขาจะใช้สกุลเงินอื่น แต่ว่าทุกคนถามผมอะว่า BRICS เขาจะหนีจากดอลลาร์แล้วเนี่ยนะผมบอกว่าอย่าอย่าส่วนตัวผมบอกว่าอย่าอะไรกับมันมาก ผมได้ยินข่าวผม
อืมค่ะ
ตั้งแต่สมัยเด็กๆนั่งรถไปโรงเรียนกับคุณพ่อเปิดวิทยุขึ้นมา ผมก็ได้ยินรายงานวิทยุตอนเช้าว่ากลุ่ม BRICS จะเลิกใช้เงินดอลลาร์แล้ว นะฮะสามสิบปีแล้วก็ยังได้ยินมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นแค่ลมปากจนกว่าเขาจะทำจริงๆค่อยว่ากัน
อืม
นะแต่อันนี้ก็เหมือนกันมันก็เป็นผีตัวหนึ่งที่หลอกหลอนโลกมาตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสามสิบ ปีใช่ไหมว่าวันหนึ่งเขาทำมันน่าจะมีผล ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าเขามี deadline แล้วด้วยนะฮะภายในปีนี้จะต้องคลอดออกมาให้ได้ ก็รอดูว่าจะได้ไหมนะฮะแต่คราวนี้ถ้าได้เนี่ยเกิดอะไรขึ้น กลุ่มประเทศพวกนี้คือกลุ่มประเทศที่มองว่าระบบดอลลาร์เป็นเป็นภัยต่อเขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะหาระบบใหม่ที่ที่ ที่ปลอดภัยกับพวกเขามากกว่า แต่ระบบใหม่จะใช้อะไรดีล่ะ นะฮะจะใช้อะไรดีอ่ะ ในที่สุดมันก็เลี่ยงไม่ได้ที่มันจะ ลงเอยกันที่เงินโบราณที่เราเคยใช้มาตลอดก็คือทองคำนะก็เป็นไอเดียที่เรียกว่ามี
อื ม
traction สูงที่สุดก็คือว่าจะกลับไปใช้มาตรฐานทองคำกัน แต่ปัญหาคือมันผมมองว่ามันไม่มีทางรอด เพราะว่ามาตรฐานทองคำมันตายไปแล้ว นะ หลังจากตั้งแต่ยุคสมัย Bank of England เลยมาจนถึงยุคสมัย Federal Reserve เนี่ย สิ่งที่ ระบบธนาคารพิสูจน์ได้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่าคือในระบบการค้าปัจจุบันเนี่ยทองคำมันไม่สามารถทำหน้าที่เป็นหน่วยกลางในการแลกเปลี่ยนหรือเป็นหน่วยวัดมูลค่าได้อีกต่อไปมันเป็นได้แค่ store value เพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำมันจะถูกรวมศูนย์แล้วเมื่อรวมศูนย์แล้วนะฮะมันกลายเป็นตัวเลขในบัญชีมันถึงจะสามารถนำไปใช้ในการค้าขายได้ ปัญหาของทองคำเมื่อรวมศูนย์แล้วเนี่ยมันเย้ายวนใจมาก นึกสภาพว่ามันมีคลังที่มีทองคำจำนวนมากอยู่ในนั้นเนี่ยนะฮะมันเป็นคล้ายๆเราเราใช้คำว่า
ค่ะ
honey pot คือมันเป็นเหมือนหม้อน้ำผึ้งอะเนาะ โจรก็จะอยากปล้นนะฮะแล้วไม่ใช่โจรเฉยๆคนคุมห้องก็จะอยากขโมย นอกเหนือจากคนคุมห้องคนคุมนโยบายและการใช้เงินเหล่านั้นและการเอาทองคำเหล่านั้นไปทำอะไรก็จะอยากหาทางสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเองเพราะว่ามีทรัพย์สินที่มีค่าขนาดนี้มารวมกระจุกกันอยู่ใกล้มือขนาดนี้ มนุษย์มันทนความโลภไม่ได้ นั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบมาตรฐานทองคำที่ทำให้เรามีปัญหาในระบบการเงินมาถึงทุกวันนี้นะครับความสามารถไอ้ความไม่สามารถในการทัดทานความโลภของตัวเองได้ของมนุษย์เนี่ยเมื่อเข้าไปอยู่ใกล้การรวมตัวของเงินเนี่ยนะฮะยังไงมนุษย์นั้นก็ ก็คอร์รัปแน่นอนถูกไหม เพราะฉะนั้น
ค่ะ
พอเรามาดูกลุ่ม BRICS แล้วทองคำจะไปรวมอยู่ที่ใคร นะมันก็จะมาเจอปัญหาเดิมกับที่ ยู เอส เจอ นะครับในที่สุดทองคำก็จะต้องหาที่รวมสักที่หนึ่งมันไม่สามารถกระจายอยู่ในทุกประเทศได้ด้วยเพราะแต่ละประเทศเหล่านี้ถ้ามันกระจายอยู่เล็กๆน้อยๆแต่ละประเทศไม่มีกำลังทหารเพียงพอที่จะป้องกันทองคำในคลังแน่นอนดีไม่ดีก็รบกันเองปล้นกันเองฆ่ากันเองหรือไม่ก็เป็นเป้านิ่งๆรอให้สหรัฐมา
ค่ะ
เอาบอกว่าประธานาธิบดีคนนี้เป็นเผด็จการเราจะต้องให้มีประชาธิปไตยเราก็เข้าไปปลดแอกประเทศนั้นเสร็จแล้วขนทองคำกลับประเทศไปแบบที่ทำมากับทุกประเทศ นะครับ ในกรณีแบบนี้ผมมองว่ามันรอดยากมันทำได้ก็อาจจะทำได้เป็น publicity stunt ทำสั้นๆ ใช้สัก ห้าหก ปีก่อนที่ปัญหาจะกลับมาว่าในสุดต้องไปรวมที่ใครสักคนใดคนหนึ่งรวมรวมที่จีนไหมรวมที่รัสเซียไหมแล้วพอมันรวมที่คนใดคนหนึ่งปุ๊บ คนนั้นก็จะกดขี่ประเทศในกลุ่มพันธมิตรได้อยู่ดี มันไม่ได้แก้ปัญหาของพวกเขา เราก็อยากจะบอกว่ามันมีเพียงแค่ Bitcoin เท่านั้นแหละที่แก้ปัญหาพวกเขาได้ แต่ปัญหาที่เขาไม่ยอมใช้และก็คิดว่ายากมากที่จะใช้ก็คือว่าประเทศเหล่านี้อาศัย การใช้นโยบายทางการเงิน นะฮะเป็นอาวุธหลักในปัจจุบันเลยนะในการต่อสู้กับสหรัฐอเมริกา ทางด้านการทำสงครามจริงๆนะฮะแบบที่สงครามเขาเรียกว่าสงคราม kinetic war คือสงครามสงครามกล หรือสงครามการค้านะครับจีนพิมพ์เงินมหาศาลในอัตราที่รุนแรงกว่าสหรัฐอเมริกาอีก รัสเซียก็อัดฉีดเงินเข้าสู่การทำสงครามมากมายมหาศาลเพื่อที่จะปกป้องดินแดนจากการรุกรานของนาโต นี่คือสิ่งที่ ถ้าเขาเปิดรับ Bitcoin กลับมาที่ประโยคแรก ไม่ว่าประเทศของคุณจะต่อต้านเพิกเฉยหรือเป็นมิตร Bitcoin จะเอาอำนาจรัฐออกจากมือคุณ ก็คือว่ามันจะเอาอำนาจในการผลิตเงินออกจากมือรัฐ สิ่งที่รัฐจะไม่สามารถใช้ได้ อาวุธจะหายไปอันหนึ่งคือการใช้นโยบายทางการเงิน แล้วถ้าเขาต้องต่อสู้กับสหรัฐที่ยังใช้นโยบายทางการเงินเป็นอาวุธ ผมมองไม่ออกว่าเขาจะสามารถบอกได้เต็มปากเต็มคำว่าเขาจะยอมรับวิธีนี้ได้ยังไง นะเพราะนั้นสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็เลยมีแค่ประเทศที่ ไม่มีปัญญาสู้ด้วยวิธีอื่นแล้วจริงๆนะฮะที่ที่เริ่มมา adopt ในลักษณะของเอ่อเอา Bitcoin เข้ามาใช้ในส่วนภาครัฐนะครับ